Do and Don't เพิ่มเติมนะคะ เรื่องที่เราควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในช่วงที่เราเป็นสิวเมนหนึ่งเลยก็คือที่บอกว่าช่วงที่เป็นเมนอย่าไปลองของใหม่เอาจริงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ถ้าผิวของเรามันมีความแข็งแรงดี ขอแค่ว่าเรา test ก่อนใช้อ่ะเพื่อเช็คว่าเราแพ้หรือไม่แพ้อันนั้นนะคือโอเคที่สุดแล้วสองเลย อย่าคุมมันหรือว่าผัดผิวล่วงหน้าตอนที่สิวยังไม่มีสิวยังไม่มา การทำอะไรล่วงหน้าทำเกินจนผิวอ่อนแอแล้วทำให้เป็นสิวผิวแห้งอ่ะเราเห็นมาเยอะแล้วนะคะสามพวกส่วนผสมคุมมันหรือพวกมาร์คโคลนต่างๆ ถ้าเป็นผิวมันแท้ๆจริงๆ เป็นพวก oily skin จริงอ่ะค่อยใช้ สี่ บี เอช เอ เอ เอช เอ พวกตระกูลผัดผิวไม่ได้จำเป็นต้องใช้ทุกวัน ถ้าเราอยากจะผัดบ้างอ่ะจะทำเดือนละครั้งสองครั้งอันนี้โอเค ห้า การล้างหน้าเนี่ยรักแนะนำว่าให้เลือกโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนไม่เอียดไม่สิวไม่ใส แล้วก็พยายามเลือกให้ตรงไลฟ์สไตล์ที่สุด แล้วก็เทคนิคการล้างหน้าที่ดีที่สุดระยะเวลาที่เหมาะสมคือเราเพลง Happy Birthday ในใจประมาณ สอง รอบ อันนี้คือโอเคที่สุด หก เลยการ double cleansing เนี่ยทำเมื่อจำเป็นถ้าเราเลือกโฟมดีๆเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราแต่แรกอะต่อให้เป็น makeup กันน้ำไม่กันน้ำรองพื้นแต่งหน้าแล้วก็ตามโฟมล้างหน้าก็เอาอยู่ เจ็ด ขอร้องเลยเนื้อ skincare อย่าเปลี่ยนตามรอบเดือน เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนเนื้อมั่วซั่วโดยที่มันไม่ตรงกับประเภทผิว ไม่ตรงกับปัญหาผิวตอนนั้นจริงๆอะหลาย ๆ ครั้งแล้วก็เจอนะ เป็นสิว เพราะว่าเลือกมอยเจอไรเซอร์ผิดก็เยอะ แต่เรื่องของการมาสก์หน้าให้ความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ตลอดอยู่แล้วไม่เก้ายาสิวเนี่ยถ้าเราจะกินหรือว่าเราจะทาให้เช็คความจำเป็นก่อนใช้เสมอ แต่ว่า skincare routine ที่เราใช้ร่วมกับยาแต้มสิวอะมันก็ต้องดีด้วยใดๆก็ตามก็คือควรจะต้องใช้ภายใต้การควบคุมของแพทย์และเภสัชกรนะคะ ย้ำเลย ถ้าเราเป็นสิวประจำเดือนเป็นสิวเมนแล้วระบบประจำเดือนของเราก็ผิดปกติให้ไปเจอหมอสูได้เลย แต่ถ้าผิวของเรามีความแบบมันแบบมันเกินอะอย่างเงี้ยให้ไปเจอแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง แต่ถ้าเคสไหนเป็นสิวเมนเพราะผิวไม่แข็งแรงอ่ะอันเนี้ยมาหาเภสัชรักได้เดี๋ยวเราช่วยได้นะคะ